ครับท่านผู้ชมครับผมมาวันนี้ขอพูดเรื่องที่แม่งโคตรคับแค้นใจ เรื่องที่แม่งโคตรคับแค้นใจที่สุด พี่น้องผมนี่ทุ่มเทการสร้างวัดร่องขุ่นเนี่ยนะแม่งด้วยเงินของผมเอง ทุ่มเททุกอย่างไม่รับเงินบริจาคจากใครไม่รับเงินจากรัฐบาลแผ่นดินไหวไอ้ห่าแม่งเสียหายมากมายผมก็หาเงินด้วยตัวเอง ช่วยตัวเอง รัฐบาลเอาเงินไม่ก็ไม่เอาใครเอาเงินไม่ก็ไม่เอาเศรษฐีให้เงินไม่เอา ไม่เอาไม่เคยรับเงินตั้งแต่สร้างวัดไม่เคยรับเงินเพื่อมาซ่อมแซมวัดเมื่อแผ่นดินไหว ท่านพี่น้องรู้ไหม แต่แม่งมีไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้พวกคนเหี้ยคนไทยที่แม่งสิ้นคิดคนไทยไร้สำนึก พี่น้องรู้ไหมคนไทยดีๆมากมายที่เขาชื่นชมผมที่ผมสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศด้วยเงินของผมอุทิศชีวิต ทั้งชีวิตของผมทั้งประวัติของผมเป็นมาอย่างไรคนไทยเขารู้ คนไทยดีๆทั้งหมดเขาชื่นชมผมส่วนใหญ่แต่มีไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ผมอยากจะพูดกับมัน แต่จำนวนของคนไทยที่เหี้ยที่มันทำสุดความเจริญของชาติบ้านเมืองมันทำลายคนที่เขาอยากจะทำเพื่อชาติบ้านเมืองและไม่กล้าทำทำแล้วกลัวไอ้พวกเหี้ยเนี่ยด่าไอ้สัตว์พวกนี้มันไม่เคยทำเหี้ยอะไรมันด่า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 มึงด่าพ่อมึงดิเหี้ย มึงรู้ไหมไอ้ห่ากูทำขนาดไหนมึงรู้จักประวัติกูไหม ฮะมึงบอกกูพุทธมานิตพุทธมานิตพ่อมึงไอ้สัตว์ฮะ พุทธมานิตพ่อมึงกูสร้างวัดมากูขอเงินใครกูรับบริจาคจากใครกูเปิดซองกฐินผ้าป่าฮะกูเอาเงินใครไอ้จิ๊บหายมึงรู้จักกูไหมกูเขียนรูปพุทธประทีปแม่ง4 ปีทุ่มเทจนกูหมดตูดหมดตัวไอ้ขาพุทธประทีปกูที่ลอนดอนแม่งยิ่งใหญ่มึงรู้ไหมกูทำให้แก่ประเทศแล้วคนในประเทศเขาก็รู้ว่ากูทำให้แก่ประเทศกูมึงรู้ไหมเงินกูทั้งหมดเป็นพันล้านไอ้สัตว์แล้วมึงบอกว่ากูมีเงินแล้วกูซื้อวัดได้ไอ้สัตว์ แม่งมึงกล่าวหาคนมีเงินซื้อประเทศได้แล้วมึงยังไม่พอมึงยังกล่าวหาว่ากูเนี่ยแม่งมีเงินแม่งซื้อวัดได้ พ่อมึงเหรอวัดเป็นของใครเหรอ มึงรู้ไหมวัดเป็นของใครวัดเป็นของประเทศชาติไอ้สัตว์แผ่นดินทุกอย่างกูซื้อเองจาก3 ไร่กูซื้อ69 ไร่กูยกให้แก่สมบัติของชาติหมดไอ้สัตว์พุทธมณิตพ่อมึงเหรอฮะมึงคิดว่าคนธรรมดานี่จะเป็นเจ้าของวัดได้เหรอฮะมึงนึกวัดเป็นบ้านเหรอมึงซื้อเอาได้เหรอฮะกูสร้างเนี่ยแม่งเป็นของหลวงของประเทศเป็นของประชาชนคนใดทุกคนมึงรู้ไหมวัดกูไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคุมวัดกูได้เป็นเจ้าของวัดได้แล้วมึงบอกกูวัดนี้ไม่มีพระไม่มีพระพ่อมึงก็มึงไม่มาดูเหี้ยเจ้าวาดเขาก็มีเขามีทุกอย่างที่นี่แล้วมึงแม่งไม่เคยศึกษาเหี้ยอะไรกูเลยแล้วมึงก็ด่ากูด่ากูเหมือนมึงก็ไปด่าคนอื่นมึงด่าดารามึงด่านักการเมืองมึงด่าทุกอย่างมึงด่าคนในประเทศของมึงทั้งหมดเลยไอ้สัตว์แต่กูถามมึงมึงทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์มึงทำอะไร ฮะไอ้เวรมึงจะด่าใครมึง study ก่อนดิเรียนก่อน แล้วมึงจะได้รู้ว่าเมื่อมึงคิดไม่ดีกับเขามึงจงเรียนรู้เขา มึงเรียนรู้เขามึงรู้ไหมคนไทยไม่ให้เกียรติคนไทยด้วยกัน คนไทยไม่ชื่นชมคนไทยด้วยกันจึงไม่มีใครกล้าหาญในการที่เป็นแบบกูไงแต่กูแม่งแน่ไงไอ้สัตว์กูแน่ไงกูยอมไงที่ให้มึงด่ากูไงแต่กูสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศกูไงไอ้สัตว์ ต้องมีคนกล้าแบบกูไงไอ้เหี้ย มึงเข้าใจป่ะ ไอ้ควาย เหี้ยเนี่ยมึง